แล้วกูซูมอะไร มีแต่เปิ้ล เยัดผม
ไอเทมสเกลโหดจัด
กูเก็บเองเพื่อน
Ultimate Warrior. Double damage.
โอ้โหไอ้นี่ถึกว่ะ
ไอ้ด็อกเตอร์บิงมา
Serial killer.
กูระเบิด
กูระเบิดเลยวะ
ไอโอเอ็นเลย
เอ็นไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
2 ชั่วโมงไหม
แล้วโอกาสอ่ะแล้วก็ไปตีอ่ะจบเลยนะ
หลัง
สวยจัดเอาตาย
พี่เกจะเอาป้อมไม่ได้เลยนะเว้ยแข็งนะ มากี่รอบกี่รอบก็จะเอาให้ได้
โอ้ยสเกล
แหมไม่อยากให้ปลดดู
โอกี้กูไปไหนวะ โอกี้กูไปไหนวะเนี่ย
เฉาะทีโอ้โหมึงโดนปากหวาน กลัวไม่เห็นแข็ง
กูแม่งไม่เล่นละ
หมาวิ่งไปเก็บดิ ไปเก็บดิไอทีไอทิ้งอ่ะ ไอทิ้งไอทิ้งเลยทีทิ้งอ่ะทีทิ้งอ่ะ กด A กด A กด A ซ้ายใส่
เฮ้ย
ต่ำเฉาะเฉาะแข็งแข็งสามทีเท่านั้น โอ้กูระเบิด
โอ้โห หน่วยกู้ระเบิดเลยวะหน่วยกู้ระเบิด
เฮ้ยกูว่ากันได้เนี่ยเพราะว่าเก็บคิปเปอร์หัวดูดิ โอ้ คีบเละ
เฮ้ยช่วยกูด้วยอ้อช่วยกูด้วยอ้อ
Ultimate Warrior.
เอ็นเลยเอ็นเลยเว้ย เฮ้ยกูกำลังล่อไอ้นี่อยู่เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห เละ ยังไง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไง แม่งมาแล้ว เกิดอะไรแก
มาเร็ว
เราทุกคนเพื่อน
อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเฮ้ยหน่วยระเบิดเตรียมตัว มันมาแล้วมาแล้ว
นั่นนั่นนั่น ไอ้แข็งชอบไอ้
ใช่ใช่ใช่
เออโคตรชอบเลยว่ะ
อย่าให้กูปีนเขานะมึง
โอ้โห
เป็นจุด
ออกแมปเลยเฮีย แข็งออกแมป
ทำไรอะทำไรอะ
โอ้โห
ไม่น่ารักดีว่ะ
Legendary.
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกูระเบิดตายแล้ว
กูไม่น่าเล่นทันเดอร์เลย
ดูเต็มที่ แล้วระเบิดเยอะอย่างเงี้ยทำไงดีอ่ะ คอดูแล้วคอดูแล้วเตอร์ดูทันเดอร์ทันเดอร์นะ จะมีตัวที่อะไรดี
Invisibility.
โหชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเจ้าเจ้า
ไปไปไป
โอ้โหมึงดู
Double damage.
มีไอของสี่ดวงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยังไงอะดูริเวอร์เลอร์ เลือด6,900
พระเจ้าเจ้า
เฮ้ยมังกี้
Transmutant Stein has been slain. Zorga has been slain.
โซกาตัวที่เท่าไหร่นะโอ
อะไรนะ
โซกาตัวที่เท่าไหร่อะ
Double tap.
เฮ้ยบ้านบ้านว่ะ กันเลยกันเลยกันเลยเดี๋ยวไปกัน
ตีเลยตีเลยตีบ้านเลย
Onslaught. Serial killer. Hat-trick. Nemesis.
โอ้โหโอ้โหริเวอร์เลอร์บวกโอ้โห
มาเก็บมาเก็บมาเก็บพี่บูมเก็บโอ้พี่บูมไม่มีรองเท้า จะได้เห็นไอ้นี่ ระเบิดระเบิด
โอ้โหด็อกเตอร์ไม่ชัวร์แน่นอนอ่ะ
Double tap. Retribution.
ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยตามตาม ตามตามเร็ว ตามตามเร็วตามเร็ว ตามตามที ตัวนี้เรามานานอ้าวอ้าว
โอ้มึงเดินมาตีป้อมเลยโอ้ ถ้ามึงตีแตกแล้วเนี่ย
Double tap.
ดูมตกอ่ะ มึงคิดเอาอ่ะดูมตกแล้วเว้ย ไม่ดีเชนส์ ดีเจ
Regeneration.
โอ้โห คีเป็นผงไอ้เหี้ยฟันดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยกูระเบิดไปกับเราก็ได้ ไปเก็บบานไหม นี่อะไรเนี่ยกบ กูว่าแข็งว่าแข็ง
เฮ้ยนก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 โอ้โหเป็นฝูงเป็นฝูงเลยแกะแกะนก
ตัว300 เลยนะเว้ย
อ้าว
เฮ้ยหนูกูระเบิดเตรียมตัวตุ๋ย
เฮ้ยหนูกูระเบิดเตรียมตัวตุ๋ย
โอ้โหนก
โอ้โหนก
เจ๊
มันนกมาทำไมวะ
ไม่รู้ สนุกไหมสัก เหี้ย เมื่อกี้เล่น
เมื่อกี้เล่นอะไร
โอ้โห
มันเล่นนกอยู่เนี่ย
นก กูไล่ฆ่านกก็ได้สัตว์ไอ้นี่เออมา สงสารทีมนู้นเลย
ทีมนู้นเลย
ขณะนี้
ขณะนี้
เวลา
เวลา
1:05 น.
1:05 น.
ไอ้โหไม่เอาโซกาเลยแก
Transmutanstein has been slain. Zorga has been slain.
มาเก็บมาเก็บมาเก็บทองเลยเป็น10 แล้วนะ
เป็น 10แล้วนะดิ
โอ้โหโอ้โหเนี่ย
นะโอเดินไปตีป้อมเลยโอ โอ้ยอย่างแรง
เฮ้ยนกนกนกอ้าวอ้าว
เมื่อกี้จะโดนตัวปลอมเฉือนตาย
double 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 สำรองรอแป๊บ
Double สำรองรอแป๊บ
Double damage.
ไม่ต้องเคลียร์คลิปกูเคลียร์เอง คลิปเหลือซ่าไหลเนี่ยมีศพสักตัวเอามีด้วย
คลิปเสียค่าไหล มีศพไปตัวเอามีด้วย
โอ้โหโอ้โหสนุกไหมล่ะ
สนุกไหมล่ะ
เหมือนกู้ระเบิดเอาเยอะ
Absolutely spiffy.
หนึ่งกู้ระเบิดตายตัวแรกเลย
เหมือนกูระเบิดตายตัวแรกเลย
ควยโอ
แรงแรงสัตว์
Invisibility.
ดูคลิปชุดนี้นะฮะดูให้ดีให้ดี
นี้นะฮะ
หาจะเล่นเขาหน่อย
หาจะเล่นมายากลเขาหน่อย
อู้ นอนลงพร้อมกันหมดเลย
อ้าว บ้านเหรอ เฮ้ยผู้ภัยโอ้โห เฮ้ยเบดเมล บ้านเฮีย บ้านแตกพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยจริงมั้ยน่ะ เอ้ย
หมาสองดิ ช้าคุณ
หายไปเลย
ไม่ต้องสื่อเม็ดเขาบอก มึงดูตัวนี้
อะไรแล้ว
นี่แม่งจะเอาป้อมที่ได้เลย แม่งบินมาอย่างน่ารักอ่ะ
Ultimate Warrior.
ไอ้บัตรแมน
นก
ดูนก
รวย แล้ว
หมด มึงดูนกดิ
อย่าได้ไปขันบ้านแหก
ยังเจ๋งอ่ะไอ้เหี้ยนก
เอาตีนี่เก็บคิปเปอร์ เฮ้ย ผ่านแล้ว
เอาแล้วไง
ส่งขอให้
มึงดูนกมันเหรอไอ้เหี้ยโคตรชอบอ่ะไม่เอานกมาบินเล่น มันไม่เล่นแล้วเหรอวะมันถึงเล่นนกอ่ะ